คนเกิดวันที่ ยี่สิบหก สุขุมมองไกล ใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ขอได้โปรดคบเพื่อนหรือรักกับคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก เถิด เพราะคนเกิดวันนี้เป็นคนสุขุมมั่นคงและมองการไกล ถ้าท่านอยู่ใกล้ก็จะค่อยๆมีความมั่นใจตัวเองขึ้นได้ความมีกำลังใจเข้มแข็งมั่นคงเป็นคุณลักษณะเด่นประการแรกของคนเกิดวันที่ ยี่สิบหก ดังนั้นไม่ว่าในชีวิตของเขาหรือเธอจะเผชิญกับอะไร อุปสรรคหนักแค่ไหนคนเกิดวันที่ ยี่สิบหก ก็ไม่เคยหวั่นอาจร้องไห้แต่ไม่เคยยอมพ่ายแพ้แต่จะใช้สติปัญญาเริ่มต่อสู้กับอุปสรรคอย่างสุขุมต่อไป ความสุขุมและมองการไกลเป็นสิ่งเสริมความมั่นใจตัวเองที่สำคัญของคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก คนเกิดวันนี้มักไม่ตื่นเต้นกับเหตุการณ์ ไม่หวาดตระหนกแต่จะแก้ปัญหาต่างๆอย่างฉลาดรอบคอบสุขุมคนเกิดวันที่ ยี่สิบหก เป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น และมีคุณสมบัติที่ทำให้เข้าใจปัญหาของคนอื่นได้ง่ายความฉลาดรอบคอบสุขุมความคิดลึกซึ้งที่มีอยู่ประจำทำให้เขาหรือเธอที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก เป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นมีอะไรเกิดขึ้นเพียงนิดเดียว ก็จะเข้าใจความเป็นมาเป็นไปได้ทันทีคุณสมบัติเด่นอีกอย่างของคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ก็คือความเป็นผู้นำคนเกิดวันนี้จะเป็นผู้นำที่ดีมีความสามารถในการจัดการและเป็นนักบริหารที่มีความสามารถเป็นคนมีความรอบรู้และเก่งหลายด้านประกอบกับเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงไม่ชอบเป็นลูกน้องใคร จึงทำให้คนเกิดวันที่ ยี่สิบหก ปรากฏภาพโดดเด่นในฐานะเจ้าพ่อลูกพี่หรือหัวหน้า คนเกิดวันที่ ยี่สิบหก เป็นคนที่ไม่ชอบความปนเปก้าวก่าย โดยนิสัยส่วนตัวจะค่อนข้างประณีต เช่นเสื้อผ้าแต่งกายของเขา หรือเธออาจต้องจัดไว้เป็นชุดอย่างถูกต้อง ท่านจะไม่ค่อยพบคนเกิดวันที่ ยี่สิบหก แต่งกายชนิดสีรองเท้าไปทางหนึ่งสีเสื้อผ้าไปอีกทางหนึ่งกระเป๋าถือไปอีกสีหนึ่งเป็นอันขาดคนเกิดวันนี้จะหงุดหงิดง่ายกับการประชุมที่ไม่ตรงเวลา ห้องอาหารที่ผู้คนสับสนเจียวจ้าว หรือการชุลมุนแย่งกันรีบบริการโดยไม่เรียงลำดับคนเกิดวันที่ ยี่สิบหก จะไม่ยอมให้ชีวิตครอบครัวเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการงานอย่างเด็ดขาด ถ้าเป็นคู่รักคู่ครอง หรือเพื่อนสนิทจงอย่าน้อยใจเลย ถ้าท่านไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับงานของเขา หรือเธอผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก คนเกิดวันที่ ยี่สิบหก นั้นแม้ว่าจะเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นสุขุมรอบคอบมั่นคงไม่หวั่นไหวและอยากให้ทุกคนรักใคร่เข้าใจกัน แต่ก็เป็นคนที่ยึดมั่นในลักษณะของตนเองอย่างมั่นคง อาจกล่าวได้ว่าเป็นคนดื้อทีเดียว อย่าไปขอให้คนเกิดวันที่ ยี่สิบหก ทำตามใคร แม้แต่คนที่เขาหรือเธอรักมากดังชีวิต โดยไม่ถูกหลักเกณฑ์เป็นอันขาดถ้ายังอยากมีไมตรีอันยืนยาวต่อกัน